กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ ทิดแดงคนไข้พี่น้องครับรายการคุยและข่าว ทางช่องตามติดชีวิตอีสาน พอกันคลิปนี้ 22:27 น.ค่ำคืนของวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน 2568 เนาะ 11/11 ตุลานะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางจาก @บีบี นะครับ @บีบี นี่ เพิ่นคิวทั้งเลขลาวคิวทั้งเลขไทยในพี่น้องครับบ่ธรรมดาเด้ นะครับเลขไทยเลขใหญ่เนี่ย2งวดต่อเนื่องแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ งวดก่อนพุ่นก็คือกันพี่น้องครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาละเด้อนะครับ แม่มุกดาหารพี่น้องครับคนสกลเด้อจ้า รวบรวมไว้ในคลิปนี้นำ เป็นการทำนายตัวเลข ถ่ายตัวเลขการออกรางวัลของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ลางคนก็สิถามเนาะเอ๊ะทิดแดงเจ้าคือมักมาตั้งแต่ยามดึกๆแถมมันเป็นจังไดเด้อนี่ ยามกลางเว้นจะไปสั่งหยังมันสิว่าเนาะนะครับยามกลางเว้นนี่ติดภารกิจพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องหลายผู้หลายคนผู้เฮ็ดไร่ใส่นาคือทิดแดงนี่ก็สิเข้าใจเด้ นะครับ ผู้ที่บ่เฮ็ดนานี่ก็เวลาใส่ถนนต่างๆก็สิเห็นดอกเนาะเขาเจ้าตากข้าวตามถนนหนทาง นะครับภารกิจ หลายอยู่นะครับพี่น้องครับประทานอภัยหลายๆเด้อมาดึกก็ได้เนาะ นะครับ สิพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ แม่มุกดาหารนะครับเพิ่นแบ่งปันต่องวดมาตั้งแต่พุ่นละนะครับตั้งแต่เลขออกที่แรกเลขปูนาคนะครับพี่น้องครับ เลขปูนาคเพิ่นให้มา2น้ำเด้อนะครับอันนี้เป็นน้ำหนู1555และก็95พี่น้องครับ แล้วก็แม่เพิ่นตั้งเพิ่นจับ3ตัวให้นำ015 055กับ895เลขน้ำหนูของปูนาคนะครับเลขปูนาคพี่น้องครับ บันทึกเสียงกันไว้อย่างดีพุ่นละนะครับแต่ว่ากัดทิดแดงก็ว่าเอา มันลงหลาเนาะนะครับลงสวยจังซี่นะครับก็ขออนุญาต เอาเป็นว่า นำเอาเฉพาะข้อมูลมาสู่เบิ่งกันแล้วกันนะครับ อีกน้ำหนึ่ง เป็นน้ำปลาใหญ่นะครับ เลขปลาใหญ่พี่น้องครับ30กับ70นะครับแม่เพิ่นตั้ง3ตัว530กับ470เด้อนะครับ อันนี้เป็นเลขปูนาคนะครับเลขตองหวดเนาะแม่ละเอิ่น ล่างหัวเลขเด้อทิศว่าซั่นนะครับล่างหัวเลขหมายถึงว่า เลขออกแล้วก็ให้ตองหวดเลยจังซี่นะครับ แล้วก็ เลขยานาคเนาะเลขปูขาวก็เลขยานาคนี่เพิ่นให้6ตัวเดียวพี่น้องครับ ก็สิมี60นะครับ60 61 91นำนะครับ60 61 91เด้อ พี่น้องผมนะครับเลขยานาคนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของ แม่มุกดาหารพี่น้องผม แล้วก็ถัดมานี่เป็น คนสกลเด้อจ้านะครับคนสกลเด้อจ้างวดที่ผ่านมาเพิ่นแบ่งปันเป็นสูตรใหม่มานะครับที่เพิ่นจับให้นี่ก็เพิ่นก็บ่มาเนาะแต่ว่าตามหลักที่เพิ่นวางเนี่ยมันมีอยู่8กับ7ก็ได้ซั่นเด้ นะครับงวดที่ผ่านมาก็นี่ละนะครับพี่น้องครับข้อมูลเพิ่นก็ได้เนาะเอางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับเพิ่นแบ่งปันมาจังซี่เด้อนะครับ คนสกลเด้อจ้าสูตรใหม่เลขหลักที่เพิ่นวางเนาะมี5มี2มี3มี0มี9มี8พี่น้องครับ เพิ่นจับคู่ให้นะครับ95 96 94 62 89 86 64 92 50 80 90 91 85 60 82 52นะครับแล้วก็3ตัว892 685 789 321 797และ953เด้อนะครับ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังสี่นะครับสูตรใหม่ของคนสกลเด้อจ้า นะครับเอาเทียบใส่กันนำเนาะ เพื่อให้พี่น้องได้เทียบง่ายๆเบิ่งง่ายๆว่าซั่นต่อไป แล้วก็บัดที่นี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งของ @BB นะครับพี่น้อง เอา @BB 2งวดที่ผ่านมา เพิ่นแบ่งปันมาเฉพาะสูตรที่เข้าเด้อนะครับสูตรที่6นี่พี่น้องครับเข้ามาละ2งวด งวดล่าสุดที่ผ่านมานี่ก็8998นี่เพิ่นมาเป็นข้างบนเนาะ นะครับงวดก่อนพูนนะครับ16ตุลานี่ก็แตกบนแตกล่างได้สูตรนี่เนาะนะครับ ข้างล่างนี่ก็6116ข้างบนนี่ก็6996นะครับงวดพุ่นมาซะต่อไป สำหรับสูตรที่6ของเพิ่นงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้อง สูตรที่6นะครับของ @BB เด้อนะครับซึ่งเพิ่นเข้าละ2งวดเนาะงวดนี้23 25 27 29 20 35 37 39 30 57 59 50 79 70เลยกะ90เด้อพี่น้องครับสูตรที่6ของเพิ่น นะครับของ @BB เนาะ เอาวางใส่กันพี่น้องครับก็สวยงามอยู่ดอก เอาก็ให้ พาพี่น้องได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นงวดที่3ต่อเนื่องเด้อแอดเอ้ย นะครับ อันนี้2ตัวเพิ่นพี่น้องครับ2ตัวสูตรที่6เนาะ3ตัวเพิ่นกันนี่แหละนะครับพี่น้องครับ023 025 027 029 035 037 039 057 059 079 235 237 239 257 259 279 357 359 379และ579นะครับ พี่น้องปัจจุบันเนาะผู้ลงคนทิดแดงเจ้าคือดูอ่านเด้อปัจจุบัน กะ คันพอมีเวลานี่ทิดแดงก็อยากอ่านอยู่เด้เพราะว่าพี่น้องบางท่านนี่เพิ่นก็บ่เห็นหุงเนาะนะครับเพิ่นก็อาศัยฟังเอาเนาะเอากับคันแม่นทิดแดงเพราะ คันบ่จันบ่จอแห้งนี่ก็อยากอ่านให้เพิ่นฟังอยู่นะครับก็เอาขอบพระคุณเด้อนะครับสำหรับพี่น้อง ผู้ที่รับชมและก็ผู้ที่รับฟัง นะครับทิดแดงในทุกๆคลิป อันนี้เป็นสูตรที่6เพิ่นนะครับพี่น้องครับ และก็ถัดมาที่เพิ่นมาเพิ่นเข้านี่เป็นสูตรพิเศษเด้อสูตรพิเศษเพิ่นนี่ก็2งวดต่อเนื่องแล้วเด้นะครับโอ้สูตรพิเศษเพิ่นออกเป็นเลขล่างตัวนี้เนาะล่าสุดงวดวังหันก็ออก7887นี่เป็นเลขล่างงวดก่อนเพิ่นก็1661นี่ก็เป็นเลขล่างพี่น้องครับ อันนี้คือสูตรพิเศษของเพิ่นนะครับ @BB งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมา นี่นะครับ สูตรพิเศษ @BB 16 พฤศจิกายน68เด้อพี่น้อง60 61 62 64 65 01 02 04 05 12 14 15 24 25และก็45พี่น้อง วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังสี่นะครับ เอาวางใช้กันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับสูตรพิเศษของ @BB นะครับพี่น้องผมเนาะ เพิ่นมีหลายสูตรแต่ว่าเพิ่นแบ่งปันมาเฉพาะสูตรที่เข้านะครับ ซึ่งทั้งสองสูตรสูตรที่6กับสูตรพิเศษนี่ทิดแดงก็ได้เอาสู่พี่น้องเบิ่งทั้งสองงวดนะครับ และก็3โตสูตรพิเศษเพิ่น012 014 015 016 024 025 026 045 046 056 124 125 126 145 146 156 245 246 256และ456พี่น้องครับ3ตัวเพิ่นนะครับ เพิ่นให้เป็น เด่นนำตัวละนะครับที่แดงลืมเนาะนะครับอันที่จริงเพิ่นก็เอาเด่นขึ้นสู่เบิ่งก่อนเด้ อันนี้เป็นเด่นของ @BB นะครับงวดนี้พี่น้องครับ16พฤศจิกายน7กับ6เด้อนะครับ เลขเด่นวิ่งรูด7กับ6นี่แหละนะครับ ข้อมูลแนวทางของ @BB พี่น้องผม ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับสละเวลาอันมีค่าเข้ามาอยู่เป็นหมู่ทิดแดงให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ นะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ